พี่ชัยต้องร้านนี้ฮะก๋วยเตี๋ยวเรือป๋ายักษ์นะครับลุยไหมฮะ
ลุยครับผมลุย
โอเค โอ้โห นี่ชามนี้14 บาทนะฮะข้นๆเลยนะฮะแบบนี้น่ากินมาก
ที่หนึ่งมาแล้วนะคะ
ใช่ฮะ ชามเล็กๆน่ารักแบบนี้นะฮะ14 บาทมา
เราจะกินได้กี่ชาม
โอ้สบาย20 ชามเหลือๆมาครับลุยฮะ
ผมกินชามมา 2-3 คำหมดแล้วนะคะ
อร่อย ตอนเด็กๆก็กินร้านนี้แหละลุยครับ
ไม่เคยมากินจริงเหรอ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเรือป๋ายักษ์นะคะอยู่ตรงอนุสาวรีย์
ใช่เมื่อก่อนตอนเด็กบ้านอยู่แถวอนุสาวรีย์ชัยนี่ไง
อ่ะหมดละ2 คำ 3 คำ
จริงคำเดียวแหละ เด็ดมาก
นั่นไง
มาฮะเต็มๆเลยลุยครับ อร่อย
อันนี้ของบดีนะคะเป็นหมู
รสชาติดีไม่รสชาติดีไม่กลมกล่อมอ่ะไม่ค่อยติดหวาน
มาเพิ่มนะคะนี่คุณสั่งไปเท่าไหร่คะ
สั่งไป5ครับเทรวบไปแล้ว
แต่นี้คือรวบสองนะอันนี้
รวบสองรวบสองรวบสอง
ระหว่างรอเราก็กินเกี๊ยวไปอร่อยเชียว
ถูกต้องเกี๊ยวดีมากพูดเลย
เกี๊ยวกรอบ
ใส่พริกลงไปนะฮะแบบนี้ก็อร่อยได้แล้วไม่ต้องอะไรมากมายเลย
พริกที่นี่เผ็ดไหม
พริกที่นี่ใช้ได้ครับแต่ว่ารุ่นเราก็ชิวๆไป ลุยฮะ เกี๊ยวนะ กรอบมาก
อร่อยเกี๊ยว
จุ่มน้ำเนี่ย
อร่อย
เนี่ย กรอบฝาใจมากเลยอ่ะ
กินเพลินๆ
ลุยครับ
ขณะที่อบมากินไปแล้วเท่าไหร่คะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ละวดีเพิ่งกินไป1
หมด 20 แล้ว
ชามจ้ะ นี่ชามวดีจ้ะ
พูดเลยติดจาน
โห ดูนุ่มเลย
ลุยครับ
ที่นี่ก็มีชามใหญ่อยู่นะแต่เราว่าก๋วยเตี๋ยวเรือมันต้องกินชามเล็กๆนะเรากินชามเล็กๆด้วย
ใช่ มันเป็น feeling มันเป็น feeling ต้องทำเลยต้องทำเลย ลุยครับ
เพิ่มอย่างต่อเนื่องนะคะ หมดไปแล้ว10
ก็เขาบอกว่าถ้ากินได้20เราได้น้ำฟรี1 ขวด
นี่เธอจะกินให้ได้น้ำเหรอ
ใช่เราน้ำฟรี1 ขวด
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำอัดลมด้วย มันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่กินแบบเพลินจริงๆนะพูดเลยรสชาติดี
ไม่จริงๆมันกินประมาณชามละ3 คำไหม ถ้าเกิด20 ชามก็60 คำ
โอ้ยนิดเดียว
ประมาณ
นิดเดียวโอ้โหลุย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ก๋วยเตี๋ยวเรือป๋ายักษ์นะคะชามละ14 บาทแต่ถ้ามากินหลัง5
ใช่ครับ
โมงจะเหลือ12 บาท
ถูกต้อง แล้วกินครบ20 ชามแบบนี้นะฮะน้ำอัดลมขวดลิตรฟรี1 ขวดลุยครับ
ใช่ แล้วก็เขามีชามใหญ่นะพวกชามใหญ่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อคือ50ก๋วยเตี๋ยวหมู40ใช่ไหม
ให้ บอกเขาเลยว่าเป็นหมกก็มีให้
แต่ถ้าเราไม่ได้บอกเขาจะทำแบบสุกมา ถ้าใครอยากกินแบบหมกต้องบอกว่าเอาหมกตั้งแต่ต้น
ต้อง สุดท้ายนะครับ เป็น เดี๋ยวเรือป๋ายักษ์นะฮะอนุสาวรีย์ไทยมาตำได้เสียบครับเด็ด